ก็เรียกได้ว่าถือโอกาสเหมาะเจาะ เหมาะเจ๋ง เหมาะคณะเจ้า เจยสำหรับช่อง MISTERPEETz วันนี้ครับ เราก็ได้เปิดรับสมัครสมาชิกหรือ member แล้วนั่นเอง มีระดับสมัครสมาชิกครอบครัวมิสเตอร์พีทเริ่มต้นที่ 35 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สมัครสมาชิกก็จะมีหนอนลูกพีชที่คอยเติบโตและเปลี่ยนสีในแต่ละเดือน ตามติดไปทุกที่ไม่ว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิป หรือคอมเมนต์ผ่านแชท live stream พร้อมกับสามารถเข้ามาร่วมจอย ร่วมตี เล่นด้วยกันหลังไมค์ ถ้าหากเห็น on เกมอยู่นั่นเอง ได้ตลอดเวลาได้ทุกเกมเลย ยกเว้นตีเต็มสกอนเดอร์และยังไม่หมดเท่านั้น ยังสามารถตามติดตามตูด ติดตามเย้ยถูกแล้วว่าพี่พีททำอะไรอยู่ จะได้หายคิดถึงกันในวันที่ไม่ได้มา live stream วันหยุดหรือไม่ได้มีคลิปลง สิทธิ์เฉพาะสมาชิกเท่านั้น หรือจะเอาแบบ Exclusive ขึ้นไปอีก ระดับโคตรพิเศษใส่ไข่ Family มาเล่นเกมด้วยกันได้ใน live stream ต่อเนื่องถึง 3 ตา ทุกๆ ครั้งที่มา live stream เลยนะยังไม่หมดยังไม่หมด อีกทั้งยังสามารถเข้าถึงการเชื่อมต่อบนโลกโซเชียลมีเดียได้ทุกช่องทาง แล้วรวมสิทธิพิเศษก่อนหน้านี้ด้วย เรียกได้ว่าคุ้มจัดจานอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ แล้วเจอกันครับ